คลิปต่อจาก อี พี หนึ่งเด้อจ้า ตัวนี้จะเป็นคลิป อี พี สองจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันยาวโพดเนาะ ก็เลยตัดมาเป็น อี พี สองเลยเนาะพี่น้องจ้า อี พี หนึ่งก็จะเป็นการเก็บบักพร้าวเนาะจ้าพี่น้อง แต่ อี พี สองนี่ก็จะเป็นเฮ็ดของหวานจ้า ก็สิมาเฮ็ดของหวานบักถั่วเนาะจ้ะ โอ้ ของหวานถั่วดำจ้ะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มเนาะ เราก็ต้องเอาไปคั่วให้มันหอมก่อนเนาะค่ะ คั่วให้มันต้มแบบว่ามันสุกไว
บัดนี้เราสิเอาไปล้างเนาะพี่น้องล้าง ตัวเหยื่อให้มันลอยเนาะค่ะ ปิดแก๊ส
เฮ็ดตามผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นเนาะค่ะ มันหอมนำบ่แม่นหยังดอก
นี่มันก็สิลอยมาแบบนี้เนาะค่ะ ตัวที่ลอยนี่เราไม่เอานะ เราสิบ่เอานะคะ ล้างให้มันสะอาดเลยเด้อพี่น้อง
แม่น้องสตาร์ทก็สิล้างจนน้ำขาวจูนพูนเด้อพี่น้องจ้า เพราะว่าบักถั่วที่เราคั่วนี่มันก็ลอยมาตรงลิงแซวเนาะจ้ะ เราก็เทตัวที่มันลอยนี่ออกไปโลด ล้างจนสะอาดก็เทใส่หม้อจ้ะพี่น้อง ล้างให้มันสะเด็ด แล้วก็เทลงใส่หม้อเลย แล้วก็มาเอาน้ำเทใส่เนาะจ้ะ เอาไปต้มเด้อบัดทีนี้ต้มให้มันเปื่อยเด้อพี่น้อง ต้องถึงกับเปื่อยดอก ต้มพอแต่ว่าว่ามันนิ่มอะค่ะ แก๊สนี่ก็เปิดบ่ติดเนาะพี่น้อง ต้องเอาไฟแช็กจุดเทียนค่ะพี่น้อง แล้วก็เปิดเนาะจั่งสิติดให้เฮานะคะ เฮาต้มเรียบร้อยเฮาก็มาปอกมะพร้าวค่ะพี่น้อง ปอกมะพร้าวนี่จะเป็นคลิป อี พี หนึ่งไปแล้วเนาะ แต่ว่าจะเอามาเรียงต่อกับคลิป อี พี สองเลยเนาะค่ะ ก็เรียงตามลำดับที่หมู่เฮาน้ำมะพร้าวนี่ก็สิหอมเนาะจ้ะ
เฮ็ดนี่แหละ
สดๆร้อนๆจากต้นไม้เลยเนาะ มันก็สิหวานพี่น้องจ้า อันก็สิเป็นกะทิเนาะจ้ะ กะทิก็จะเป็นหน่วยน้อยเนี่ย มะ มะพร้าวน้ำหอมนี่แหละค่ะ แต่ว่าบ่ไหวแล้วขอปอกแค่สองหน่วยก็พอเด้อกะทินี่ มันอาจสิบ่ค่อยมันปานใดก็บ่เป็นหยังเนาะ กินหมดคือเก่าพี่น้องแต่ละอย่างแต่ละคลิปแต่ละเมนูนี่พี่น้องเอ้ย
จ้ะ
จะแม่นยากยากเนาะ แต่ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องพี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นความสุขของแม่น้องสตาร์ทนะ แม่น้องสตาร์ทก็มักเฮ็ดนำเฮ็ดบ่พอ
มัก
อันนี้ก็มักกินนำพร้อมจนหุ่นนี่ อื้อหือ ตันจูรูปานนกคุ้มกะรีค่ะพี่น้องจ้า เปรียบเทียบคือนกคุ้มเลยเนาะ <laughs> นี่ มาค่ะ มาผ่าบักพร้าวค่ะพี่น้อง นี่ข้างในมันก็สิออกมานี่ แท้จริงนี่หน่วยนี่ก็กินได้เนาะค่ะ น้ำนี่มันจะหวานมากเลย แต่แม่น้องสตาร์ทลงข้าวพี่น้อง พร้าวโพด นี่ก็จะมาขูดบักพร้าวจ้ะพี่น้อง
เลยบ่ได้กิน
ท่างามๆบ่มีดอกค่ะ มีแต่ท่าจางจะจงโจะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันเมื่อยเนาะ นั่งแบบกุลสตรีก็บ่เป็นดอก ขามันสั่น นั่งท่าบ่งามก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ มันถนัดเนาะท่านี้เนาะ นี่ต้องใช้พลังงานแรงสูงค่ะพี่น้อง โอ้ยเหงื่อแตกสะๆ
ต้มไว้ให้มันสุกจ้ะ นี่ ต้มให้มันเปื่อยบ่เปื่อยดอก
ถั่วดำให้มันเปื่อยไปเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปก็มาขูดบักพร้าวค่ะพี่น้อง เป็นเส้นเป็นเส้น
บักพร้าวอ่อนๆเลยพี่น้อง อ่อนจริงๆ
ใช้เวลาไปครึ่งวันกับการขูดบักพร้าวเนาะค่ะ แล้วก็การแล้วก็อีกครึ่งมื้อกับการเฮ็ดของหวานค่ะพี่น้อง เป็นหนึ่งวันพอดีเต็ม <laughs> ให้มันคัก นี่ก็จะเป็นน้ำต้มสาคูเนาะ อันนี้ก็จะค้างไว้แล้วเราก็สิมาล้างถั่วดำจ้ะพี่น้อง ต้มให้มันพอนิ่มๆหน่อยนึง มาล้างเนาะค่ะ ล้างให้มันสะอาดเนาะค่ะ ล้างให้มันขาว เมื่อเราต้มเรียบร้อยมาล้าง เรียบร้อยมาเทใส่ตะกร้าคืนเนาะพี่น้อง ให้มันเด็ด ให้มันจะเด็ด ปาดมันคือมันเป็นตาแสบแต่เนาะพี่น้อง อดใจไม่ไหวแล้ว ส่วนน้ำนี่มันก็สิผดลวงๆแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราก็เอาสาคูนี่แหละเทลงไปจวกจ้ะค่ะ แล้วเราก็มาคนโคลงโคเลค่ะพี่น้อง คนโคลงโคเลเพราะว่ายานมันติดหม้อค่ะ ติดกระดาษทะเนาะ นี่มุงมัดมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ คนโคเลไปเรื่อยๆ ส่วนน้ำก็บ่มีพี่น้องสิคั้นกะทิก็ต้องมาตักในโอ่งค่ะ หนักก็หนักค่ะ กะทิเราก็ได้บ่ค่อยหลายปานใด ได้ส่ำนี้ บ่ค่อยพอมันปานใดดอก บ่เป็นหยังเฮ็ดไปเถาะ เผาแล้วพี่น้องหมดเวลาไปเกือบจะหนึ่งวันแล้วนะนี่ เกือบค่ำแล้ว ส่วนหางนี่เราก็สามารถเอาไปต้มเป็นน้ำตาลไปเลยค่ะพี่น้อง เสียดายเนาะ มันหางมันมันก็สิมันแน่เนาะน้อยๆ ส่วนสาคูของเราก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ หมกมัดมันก็หน้าตาแบบนี้แหละ โอเคเราก็ไปล้างก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าแต่มันสิได้หลายเนาะ มันก็บ่ได้หลายดอกได้ส่ำนี้
ต้องมาล้างเมือกๆมันออกก่อนเด้อ มันสิติดกันจะล้างไปเลย ว่าสิเทไปเลยก็คือขี้คร้าน ขี้คร้านแบบกรองอีกเทื่อนึงก็เลยล้างแบบนี้ไปก่อนเนาะพี่น้อง เอาหม้อไปตั้งไฟแล้วก็เทน้ำตาลไปสักโลนึงค่ะพี่น้อง เทลงไปใส่เกลือน้อยนึงจ้ะ ใส่ส่ำนี้ไปก่อน ถ้ามันเค็มก็แค่เติม ถ้ามันจางก็แค่เติมไปนะจ๊ะ คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นะ โลนึงเนาะ
ส่วนผสมของเราเสร็จเรียบร้อยแค่
รอไปเติมลงในหม้อน้ำตาลนะคะ
มีสาคูแล้วก็ถั่วดำแล้วก็มะพร้าวอ่อนแล้วก็หัวกะทิค่ะ เราก็เทสาคูลงไปก่อนเนาะพี่น้อง บ่เห็นค่ะน้อยเดียว นี่ถั่วดำบักหลายหนึ่งเทจวกลงไปจ้าพี่น้อง สูตรนี้ก็สูตรบ้าๆบอๆพี่น้อง สาคูก็น้อยเดียว ถั่วดำบักหลายหนึ่ง แปลกดีเนาะ ต่อไปมาใส่มะพร้าวที่เราขูดนะคะ มะพร้าวอ่อนนี่แหละ เนี่ยเราขูดแบบเนี้ย ใส่ลงไปเลย มันเข้ากันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่เข้ากันบ่เข้ากัน แต่ว่าอยากกินแบบนี้เนาะ แปลกๆดี คือมันสิแซ่บ มันสิหวาน
ใส่หัวกะทิลงไปจ้ะ หน้าตาสีสันคือบ่ค่อยมันปานใดแต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่มาเด้อพี่น้องมากินของหวานผู้ใดขาดน้ำตาลผู้ใดขาดเบาหวานมากินนำแม่น้องสตาร์ทเด้อเต็มอาญะเลยค่ะเต็มหม้อ
ถ้วยแรกก็สิตักให้ท่านผู้ชมกินก่อนนะคะเจ้าของบ้านแล้วก็อีแม่เนาะค่ะกินก่อนส่วนถ้วยนี้ ก็สิเป็นของแม่น้องสตาร์ทเองค่ะแม่น้องสตาร์ทสิกินให้เบิ่งค่ะ
พี่น้องมา กินเบิ่งเนาะค่ะ
หวาน
หวานหวานหวาน หวาน อืม
หวาน
หวาน หวาน
บ่แม่นหวานธรรมดาเดะหวาน
เมนูแบบมั่วๆใส่ไหม หอหยอดอันนั้นนำ
เมนูเจ้าของโรงน้ำตาล กับเจ้าของถั่วดำ
ยังมีสักครู่พวกอีก
อันนี้เป็นเจ้าของโรงงานสาคูเนาะ
แล้วก็ น้อยเดียว
เป็นเจ้าของโรงงานอันน้ำตาล <laughs> กับเจ้าของโรงงานถั่วดำ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แต่มันก็สิหวาน
ของใคร กินได้ ของขอบพระคุณไม่เลย สุดยอด ไอ้ไอ้จันเด็กสุด
กินให้เบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ พ้อกันคลิปใหม่บ๊ายบาย อืม